สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู แปลงผักไร้ดินนะครับ บ้านสวนทรงทรัพย์ อันนี้คือผักกาดหอมนะครับ กับผักกาดขาว ต้นใหญ่ๆนี่จะเป็นผักกาดขาวนะครับ อันนี้เราใช้ ฟองน้ำที่เราเพาะ แล้วมันไม่งอกเราก็เอามาล้างความสะอาดใหม่ แล้วก็ เอามา เพาะต้นกล้าได้ใหม่นะครับ แต่ต้องดูเรื่องเชื้อราหน่อยครับ อันนี้เป็นแปลงผักขึ้นช่ายครับผักขึ้นช่ายได้1เดือนพร้อมจะลงแล้วนะครับ พร้อมจะลงแปลงแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ผักกาดหอมที่เราใช้ ไม่มีดินเลยนะครับ เราใช้ กะละมังกับโฟมลอยน้ำครับ ดูราก ผักกาดหอมนี่ใช้เวลา อยู่ประมาณ 45 วัน เราเพาะจาก ต้นกล้าแบบนี้นะครับ ประมาณ 15 วัน แล้วเราก็เอามาลง แปลง นี่ก็ได้ 25 วันแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ครับดูราก ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง รีวิว การขั้นตอนการ ลงเมล็ดนะครับ อันนี้ก็อีกประมาณ 20 วันน่าจะเก็บเกี่ยวได้ นะครับ เดี๋ยวเรา อีกคลิปหนึ่งเราจะสาธิตการ ลงเมล็ด ให้ดูนะครับ